สวัสดีครับผม ผมมาพ้อกันตอนเช้าๆครับ กะ เพิ่งออกจากห้องมานะครับ ก็นั่งอยู่ข้างหน้า ตากแดดแล้วครับ หนาว อากาศเย็นนะครับ ผมมานั่งอยู่หน้าห้องครับ ตอนนี้ก็ สองโมง เกือบสองโมงครึ่งแล้วนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับก็คงจะได้กินข้าว จะได้กินข้าวกินน้ำกัน อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า บรรดาแม่ๆที่เพิ่นมาเมื่อวานนะครับ อ่าอาการแต่ละคนก็ ก็รู้แล้วนะครับเป็น มาหาหกคนนะครับอ่าบางคนก็เป็นเส้นธรรมดาบางคนก็ เป็นเส้นในนะครับ อืม ก็เว้าตลกเฮฮากันครับแต่ว่าเพิ่น ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นนะครับตอน ตอนนี้เพิ่นก็ห้องบ่คนน้ำแข็งนะครับแค่นั่งเว้ากันซื่อๆนะครับ ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นนั่นนะครับเพราะว่า เพิ่นก็เจ็บออกมาแล้วนะครับ อ่า เพิ่นก็ เป็น เข้าสู่โหมดการรักษาเลยนะครับแล้วก็ ตรวจหาสาเหตุแล้วก็รักษาพร้อมเลยนะครับเพราะว่า อืม ว่าอีกบ่กี่มื้อนะครับ อีกบ่กี่มื้อบ่กี่เว้นก็จะได้ ทำการหยุดร้านแล้วครับอ่าคุณพ่อเพิ่นก็เลยทำการรักษาให้พร้อมครับ ก็ออกมาบางคนของแข่งกันบางคนก็คือว่านะครับ เป็นเส้นนอกเป็นเส้นในนะเพิ่นก็นอนบอกกันเอ้า ข่อยคือเป็นหน่อยเพิ่นคือเป็นหลายอ่าข่อยคือเป็นหลายเพิ่นคือเป็นหน่อยเนี่ย ข่อยคือเป็นหลายก็หมู่เพิ่นคือเป็นหน่อยบอกกัน เลยบอกว่าอาการแต่ละคนมันบ่คือกันครับเส้นกับคนละเส้นครับ เพิ่นก็เป็นกระดูกทับเส้นธรรมดานะครับบางคนก็เป็นเส้นในครับ อธิบายให้ฟัง ผู้เพิ่นก็อธิบายให้ฟังครับ บอกหอมวนกันครับ มื้อนี้แหละครับเพิ่นสิพากันมาอีกว่าต้องมารักษาต่อเนื่องนะครับ กะ จนนั่นนะครับ จนพุ่นละ สามสี่มื้อพุ่นละครับ อืม จนกว่าจะหายครับผมถ้า เป็นอาการที่หนักนะครับเพิ่นก็สิเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่า ถ้าร้านหยุด มันก็สิเป็นการดองคนป่วยนะครับ มันก็สิเป็นการดองผู้ป่วยไว้นะ เพิ่นก็เลย สอบถามอาการแล้วนะครับ ซักประวัติแล้วแต่ละคนก็ผ่านนะครับเมื่อวานที่ผมเฮ็ดคลิปนะครับที่มากัน หลายๆคนนะครับคลิปช่วงบ่ายนะครับ ที่มากันหลายๆคนที่ผมภาวนาว่าให้ผ่านเกณฑ์เด้อครับให้ผ่านเกณฑ์กันทุกคนนะครับเพราะว่ามาเมื่อวานบ่ได้นัดหมายเลยนะครับ ไม่ได้นัดหมายกันมานะครับไม่ได้โทรเข้ามาครับ เพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งนะครับ อ่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ่งเลยก็ขี่รถกลับ แล้วก็ไปเอา หมู่เอาพวกมานะครับมาใส่ปิกอัพมาเลยนะครับ ตกใจมาเลยครับเมื่อวานมาเอเล่เลยโอ้มาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ นะซึ่งตอนนี้กับผู้ป่วยก็ ออกมาข้างนอกเบิดแล้วครับข้างในมันหนาวนะครับออกมา นั่งตากแดดกันครับ มานั่งตากแดดกันนะครับ มองเข้าไปข้างในก็ว่างเปล่าแล้วครับ ข้างในก็ว่างเปล่านะครับ คุณแม่เอากับข้าวมาส่งเฮียแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลากินข้าวแล้วนะครับสองโมงครึ่งครับ นี่ครับ เรามาตากแดดกันครับนี่ น้องเล็กนะครับกระดูกหนีบเส้นนะครับนี่ นี่ครับ กับบรรยากาศกันแนวนี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ นี่อยู่ในธรรมชาติครับ อยู่กับบ้านนอกเจ้านี่แหละครับทางทางที่ว่าในตัวอำเภอแท้ๆนะครับ อยู่ติดกับสถานีรถไฟนี่ครับใกล้ๆนี่ครับ ได้ยินเสียงรถไฟแล่นโปดปาดโปดปาดด้วยครับรถไฟจอดดิ่งนี่เขาประกาศครับ ห่างจากสถานีรถไฟห้าหกร้อยเมตรครับ มองไปข้างในก็มืดตึบแล้วครับ โอ้ย เห็นแต่บรรดาแม่ๆละนั่งอาบแดดกันครับ แล้วมุมครับ มุมไผ่มุมมันครับนู่น มุมใครมุมมันนะครับ อ่าแล้วในปอกนะครับในปอกนี่ เซ็นออกแล้วนะครับแต่ว่าขยับขยื่นเมื่อวานกับเซ็นเขาขึ้นนะครับ ในปอกคนอ้วนๆนะครับที่อยู่ใต้ทุนบ้านนะครับที่ผมเคยไปนอนน้ำนะครับ อ่ามื่อนี้ก็จะกลับบ้านสองนะครับอ่า คุณแม่ที่ก้มหน้าอยู่นี่นะครับแล้วก็ คนที่นั่งผ่าคลุมหัวอยู่นะครับอ่า อ่าคนหนึ่งก็อยู่อำนาจนะครับคนหนึ่งก็ อยู่ สมุทรสาครนะครับ ส่วนคุณแม่คนกลางก็ อยู่ที่ สมุทรปราการนะครับอ่าส่วนพี่ลาวินเดอร์ของเราก็บอวินครับชลบุรีนะครับ ชลบุรีบอวินครับ อ่าก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้กลับสองนะครับ กลับไปสองท่านก็จะทยอยเรื่อยๆนะครับทยอยเรื่อยๆทยอยกลับไปเรื่อยๆครับก็ กลับไปปฏิบัติตัวอยู่บ้านนะครับเหมือนกับอยู่ที่นี่นะครับ เหมือนกับอยู่ที่นี่นะครับ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นครับก็จะดีขึ้นเองนะครับเพราะว่าเรื่องเส้นเรื่อง ของกระดูกนะครับไม่ว่าจะ เรื่องต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าคุณหมอเคลียร์ให้แล้วนะครับที่จะปล่อยให้กลับบ้านนะครับ หมอเคลียร์ให้หมดแล้วพี่ลาเวนเดอร์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ พี่ลาเวนเดอร์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แค่กำลังนะครับกำลัง กำลังกำลังขานะครับยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องไปฟื้นฟูนะครับ มันหายากนะครับ ที่ว่า รักษาแล้วให้ฟื้นฟูนะครับ ไปบางที่นี่คือทางใครทางมันเลยนะครับรักษาเสร็จคือ ครั้งเดียวบ้านใครบ้านมันหายหรือหายไม่รู้ครับ แต่ตรงนี้เราเอาหายครับ เอาให้เห็นกับตาว่า สามารถเอาไปใช้ชีวิตได้ครับถึงปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ มารักษาที่นี่ก็จะมี การปฏิบัติตัวนะครับวิธีการปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียวนะครับ รักษาเสร็จ บอกวิธีการปฏิบัติตัวการควบคุมอาหารนะครับ ควบคุมอาหารด้วย ปฏิบัติตัวยังไง ให้ทายืดเส้นยืดสายไปนะครับ ผู้ป่วยกลับบ้านก็จะ ได้ทำเหมือนอยู่ที่นี่นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนนะครับ อาการก็ค่อยจะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ตามลำดับนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะทำยังไงนะครับแต่ที่นี่ทำกันอย่างนี้นะครับ ที่นี่ก็ทำกันอย่างนี้นะครับผม ที่นี่เราจะรักษาด้วยนะครับ รักษาด้วยให้ ทำกายภาพบำบัดด้วยนะครับทำการกายภาพบำบัดให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่รักษาอย่างเดียวครับกายภาพบำบัดให้ด้วย สำหรับท่านที่อาการหนักหรือว่าอยู่นานๆนะครับ ว่าบางคนนะครับเลือกที่จะ อยู่ที่นี่นะครับนอนรักษาอยู่ที่นี่ อย่างน้องที่เห็นเมื่อกี้นะครับตั้งต้นต้นคลิปนะครับผมก็แนะนำให้อยู่ที่นี่นะครับจะได้หายเร็วๆนะครับเพราะว่าที่นี่เรา พาทำ กายภาพบำบัดด้วยไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียวนะครับ เมื่อคืนก็พาซ่อมครับ เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนะครับ อ่าการซ่อมผู้ป่วยอาจ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ แล้วสำหรับท่านที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ครับ ขอบคุณนะครับเมื่อคืนผมได้ผู้ติดตามเกือบร้อยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันเข้ามานะครับดูยอดเมื่อเช้านะครับได้เจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับที่ติดตามเข้ามา ในช่องของผมนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับผมจะบอกว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่าเบื้องหน้าก็จะเป็นห้องนวดนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นตามจุดจุด ตามทุกจุดของร่างกายนะครับขออภัย ก็จะเป็นสถานที่รักษาโรคกระดูกทับเส้น ทุกจุดของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นสะโพกเคลื่อนกระดูกเคลื่อนก็สามารถทำได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่เห็นเบื้องหน้านี้นะครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่ เดินทางเข้ามารักษาที่นี่นะครับเดินทางเข้ามารักษาที่นี่นะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ จะได้รู้นะครับว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมอยู่ที่ไหนนะครับผมอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ รับรักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับ อ่าซึ่งคุณหมอก็จะเป็นชาวพม่านะครับผม ชาวพม่าซึ่งไม่ได้เรียน สี่ปีแล้วก็ออกมารักษานะครับท่านเป็น หมอที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กสืบทอด กันมาจากรุ่นสู่รุ่น อ่า จากตาสู่พ่อจากพ่อสู่ลูก สืบทอดกันมานะครับ ไม่ใช่ไปเรียนมาสี่ปีแล้วได้มาปริญญามามารักษามาจับเส้นมาเรียงกระดูกไม่ใช่ครับถ้าเรียนมาทั้งชีวิตนะครับ เรียนมาทั้งชีวิตถ้าอย่างนั้นรักษาคนไม่ได้ จะไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ จะไม่รู้นะครับ จะไม่รู้ว่าผู้ป่วยนี่เป็นอะไร อ่าถ้างั้นรักษาคนไม่หายถ้างั้น สถานที่ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะครับถึงสิบปีนะครับ สถานที่ตรงนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนถึงสิบปีนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับถ้าได้ดูแล้วนะครับก็ ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้ ผู้ที่ อ่าผู้ที่เขาไม่รู้นะครับว่ายังมีสถานที่ดีๆยังหมอยังมีหมอที่มีฝีมืออยู่นะครับอ่า ให้มารักษานะครับ ท่านก็จะ ได้เป็น บุญกุศลนะครับ ช่วยเป็นสะพานบุญนะครับ ให้ผู้ที่เขาไม่รู้นะครับ ก็จะได้เดินทางมารักษานะครับ ซึ่งผู้ป่วยที่เดินมาก็เดินทางมานะครับ ก็มาจากทั่วประเทศแหละครับ ใต้สุดเหนือสุดนะ ต่างประเทศก็มานะครับ ใต้สุดเหนือสุดต่างประเทศก็มานะครับ มากันทั่วประเทศแล้วครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ ก็จะปิดร้านแล้วนะครับ ก็จะ หมด เซตนี้นะครับ หมดเคสทั้งหมดนี้นะครับ หมดเคสนี้ก็ ทั้งหมด ก็มีเจ็ด แปด เก้าท่านนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ก็จะ หยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนนะครับผม ก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ ก็จะกลับมาสู้กันใหม่ ก็จะกลับมาสู้กันใหม่อีกครั้งครับผม สำหรับท่านที่กลับไป อยากกลับมาก็ไม่ว่ากันนะครับ อยากกลับมารักษาต่อก็ไม่ว่ากัน ก็ไม่ว่ากันนะครับ บางท่านก็อาการดีขึ้นก็ คุณหมอก็จะ นัดมานะครับ มาเช็ค เช็คระยะนะครับ เช็คอาการ อาจจะเดือนหนึ่งหรือว่าครึ่งเดือนก็ต้องได้กลับมานะครับ เช็คระยะคือว่า จะไม่ปล่อยนะครับ ต้องนั่นมาไม่ใช่ว่านั่นมาเพื่อเอาเงินแค่เจ็ดแปดร้อยนะครับ ไม่ใช่ครับ เราติดตามผู้ป่วยนะครับ ติดตามผู้ป่วย ติดตามผู้ป่วยว่าเออจากเดือนหนึ่ง อ่าหลังจากที่ออกไปแล้วเป็นยังไงนะครับหรือสิบห้าวันหลังจากที่ออกจากคุณหมอไปแล้วเป็นยังไงสิบวันออกจากที่นี่กลับไปอยู่บ้านเป็นยังไง อ่า ถ้าดีขึ้นอ่าคุณหมอก็จะนั่นห่างออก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  อ่าจากเดือนหนึ่งเป็นสองเดือนสามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งหรือปีหนึ่งมาสามครั้งอย่างนี้นะครับ ก็จะห่างออกไปครับ ก็จะห่างออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่าบางคนสามปีกลับมาครับ จำกันแทบไม่ได้เลยนะครับ จนผู้ป่วยบอกว่าผมเคยมารักษาที่นี่หนูเคยมารักษาที่นี่แม่เคยมารักษาที่นี่ อ่านานนะครับจำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือจะไม่ปล่อยนะครับ จะไม่ปล่อยครับไม่ใช่ว่ารักษากันกันเดียวครั้งเดียวแล้วก็ทางใครทางมันบ้านใครบ้านมันไม่ใช่ ทีนี้เอาหายครับ เอาจนสนิทใจครับผู้ป่วยอยากอยู่อยากอยู่ก็อยู่ครับ ไม่ว่าครับ ให้อยู่ให้นอนที่นี่ครับ ให้รักษาตัวที่นี่ให้หายครับ จะได้กลับไปใช้ชีวิตสบายสบายครับ ไม่เป็นภาระให้ลูกหลานนะครับ ไม่ได้เป็นภาระให้ลูกหลานไม่ได้ใส่แพมเพิร์สไม่ได้นอนให้ลูกหลานได้ป้อนข้าวครับ อ่าบางท่านสามารถเดินเข้าห้องน้ำเองกินข้าวได้เองนะครับซึ่งมารักษาที่นี่นะครับ อ่า กันดีๆขึ้นหลายๆคน นี่เหมือนดนดาแม่ๆนี่ครับนี่เห็นไหมแต่ละคนอายุก็เยอะแล้วนะครับนี่ อายุก็เยอะแล้วไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วนะครับหกสิบเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับอ่า นี่ท่านมาแล้วก็ ดีขึ้นครับก็จะได้กลับบ้านอ่าก็จะได้กลับบ้านกันแล้วเนี่ย นี่ วันนี้ก็จะกลับไปสองครับ สำหรับคลิปนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะครับก็จะได้กินข้าวกินน้ำกันพอดีครับก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้เห็นแล้วดีใจครับเกือบเป็นร้อยนะครับเมื่อคืนที่ติดตามเข้ามาใหม่ ภายในค่ำคืนเดียวนะครับผู้ติดตามมาเกือบร้อยเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ